ติดตามเลยครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันมากยกแรกสตาร์ทออกมากับแข้งซ้ายของทางด้านสายฟ้าแลบ โอ้โหหวดมาแต่ละทีนี่ใหม่กระท่อนสูงเลยคุณพิเชษ
นี่นะครับก็เบียดปลายนะครับ เอาชนะราศีสิงห์มาชนิดผู้แพ้ก็ยังคาใจอยู่นั่นนะสิ
สไตล์ของสี่มนุษย์ วางแข้ง โต้คืนโอ้โหมีศอกอีกต่างหากเอ้า
สู้ด้วยศอกครับโอ้โหลูกนี้แข็งแรงจริงๆครับสีมนุษย์จังหวะที่สายฟ้าแลบนี่ หลุดเข้าไปด้วยนะครับหลวมไปนิดนึง ก็เลยหักออกมาครับโอ้โห แข้งซ้ายมา
มาถึงตอนนี้นี่แขก VIP ของเรานะครับทางพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรยักษ์ เดินเข้ามา
ต้องการกล้าที่จะออกซ้ายนะออกซ้ายจัดๆลูกขวางเนี่ยลูกขวางขวางไม่ได้นะครับ
ฮะ
ขวางเข้าทีได้ทีเดียวอ้าวแทงด้วยซ้ายไม่ค่อยสู้ในครับ แกเนี่ยจะโดนพอโดนลักษณะอย่างนี้แล้วแกจะออกอาการแข้งซ้าย
มา
โอ้ยแข้งขวาครับ โดนฟัดรัดในครับ ค่อนข้างจะแสลงเข่าครับสายฟ้าแลบเอาละครับใครจะได้รับการชูมือแข้งซ้าย
บังได้
ขวางได้ไหม
เสียบเอาคืนวางแข้งเอาคืน